โอเคครับ ต่อต่อต่อ อ่ะ มีไฟแล้วแหละ ก็ต้องมีไฟตัดหมอก ไฟหน้าคงจะไม่ทันรีวิวแล้วล่ะนะฮะ เพราะว่ามันมันอยู่ลึก ดูไฟหน้าเราสิ เปลี่ยนหลอดไฟหน้านะ มันอยู่ลึก ซึ่งพอเราจะทำอยู่บนฝากระโปรงใช่ไหม มันจะต้องมีแสงสว่างมากๆพอควรนะคือ เพื่อที่จะให้เห็นว่าเวลาตอนที่เป็นล็อกปลดล็อกไอ้เขี้ยวลวดมันอะไปกดยังไง มาไฟตัดหมอกก่อนแล้วกัน สำหรับใครที่ไม่ได้ใส่ชุดแต่งมา ผมว่าจะง่ายและสะดวกเลย เพราะว่าเวลาเราใส่ชุดแต่งมามัน มันกบนี่หมดเลยใช่ไหม มันบังนี่หมดเลยใช่ไหม ซึ่งน็อตคลายมันอยู่ข้างล่างนี้ ใช้ปากแฉกนะครับ ไขควงปากแฉก ขัน นะฮะ ขันน็อตตัวเดียวเนี่ย อยู่ใต้ล่างหนึ่งตัว อ่ะ ขันน็อตออกมา แล้วงัดนะครับ วิธีนะครับ งัดข้างล่างก่อน งัดข้างล่างขึ้นมานะครับ มันจะมี มันจะมีเขี้ยวล็อกเนี่ย งัดข้างล่างมาก่อน มันจะมีเขี้ยวเนี่ย เขี้ยวนี้ เราคอยแซะ แซะ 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 แซะออกมานะครับ ผมแซะขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆเนี่ย งัดออกมา งัดออกมาตรงๆได้นะครับผม มันเป็นกรอบพลาสติกนะครับ และจะมีน็อตสามตัว ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ขันน็อตทั้งสามตัวนี้ออกนะครับ อ่า อันนี้ผมขันไปแล้วประมาณนึงนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการรีวิวนะครับ อ่า สามตัวเลยนะฮะ อ่า นะครับ พอเราขันครบสามตัวเราก็ออกจากเบ้าได้ง่ายๆเลยครับเนี่ย เราจากเบ้าได้ง่ายเลย ก็ไม่มีอะไร มันจะมีสายต่ออยู่ตรงนี้ อ่า คราวนี้วิธี ไอ้ขั้วเนี่ย เราจะต้องดึงออก ไม่งั้นเราจะบิดหลอดไฟตัดหมอกออกมาไม่ได้ เพราะมันติดขานี้นะฮะ มันมีขา เห็นขานี้ไหม พอเราหมุนซ้ายออกมา มันจะติด วิธีถอดไอ้ตัวนี้ คุณเห็นตรงนี้ไหมครับผม แหม ไม่โฟกัสสักที เนี่ยฮะ มันจะมีเป็นตรงนี้นะฮะ ที่เป็นที่จับตรงนี้ คุณบีบครับผมเนี่ยฮะ บีบไปตรงนี้ลงไป แล้วคุณก็ดึงออกตรงๆ คุณบีบแล้วคุณก็ดึงออกตรงๆ อืม คือผมมีมือเดียวอะเอาเป็นว่าคุณบีบแล้วดึงออกตรงๆเลย แล้ววิธีก็คือเนี่ยที่ผมบอกว่ามันติด เดี๋ยวผมจะจำลองว่าจำลองจำลองจำลองเหตุการณ์ว่าเราดึงขั้วนี้ออกไปแล้วเราเราต้องหมุนมาทางซ้ายหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อที่จะถอดหลอดใช่ไหมหมุนเฉยๆดื้อๆเลยนะไม่ต้องมีการกดไม่ต้องมีอะไรเหมือนตอนหลอดไฟเลี้ยวนะ เราหมุนมานี้แล้วมันติดมันแน่นมากเลยต้องใช้สองมือ เอาเป็นว่าพอคุณถอดขั้วนี้ออกบีบตรงนี้ลงไปบีบค้างไว้แล้วดึงออกไปตรงๆอย่างนี้นะครับผมแล้วคุณก็มาจับที่ขานี้ บิดไปอย่างนี้นะครับผม บิดทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้ มันก็จะออกแล้วครับผม แล้วพอคุณใส่หลอดใหม่เข้าไป คุณก็แบบเนี่ยวางเฉียงๆไงมันจะมีเขี้ยวอยู่สามเขี้ยวมันจะมีเขี้ยวอยู่สามเขี้ยวของมันคุณก็วางเฉียงนี้ ให้จมแน่นสนิทแล้วคุณก็บิดกึกอย่างนี้มันก็จะตรงลงล็อกมันแล้วคุณก็เอาขั้วเนี้ย เสียบเข้าที่ขาตรงๆไม่ต้องมีการกดอะไรและเสียบตรงๆให้เฉย และ ก็ประกอบกับ ซึ่งขันน็อตสามตัวตรงนี้ก่อน เพื่อเพื่อให้ไม่เสียเวลาผมยังไม่ขันนะอ่ะสมมุติเราขันสามตัวครบแล้วนะ วิธีใส่กรอบพลาสติกมันกลับเข้าไป เพื่อให้ง่ายและสะดวกในการลงร่องอย่างรวดเร็วผม เสนอว่าให้เอาเขี้ยวล่างนี้ซ้าย และเขี้ยวล่างนี้ขวา เสียบเข้าไปก่อนนะครับผมมันจะมีร่องของมัน เนี่ยคุณเอาเขี้ยวล่างซ้าย กับเขี้ยวล่างขวามันนะครับเนี่ยนะฮะด้านขวานะครับ เสียบ เข้า ล็อกไปก่อนนะครับผม เสียบเข้าล็อกไปก่อน นะฮะ คุณเงินนะเสียบข้างล่างเข้าไปก่อนดัน ดันข้างล่างให้แน่นสนิทไปก่อนนะครับแล้วก็ ดันข้างบนตามไป นะ มันก็สนิทเรียบร้อยแน่น เรียบร้อยแล้วคุณก็เอาน็อต ขันใต้ล่างนี้ กลับเข้าไป ให้แน่น ก็เพียงพอแล้วอยู่เรียบร้อยแล้วครับผมเพียงเท่านี้เองคุณเปลี่ยนไฟตัดหมอกเองได้แล้วทั้งซ้าย และขวา ทำแบบเดียวกันขั้นตอนเดียวกันทั้งหมดนะครับไฟหน้าไว้รอบหน้านะครับ